คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยนำพาความสุขเล็กๆเข้ามาในชีวิตกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หรือห่างเหินจากตัวเองอย่างแปลกประหลาดเหมือนกับว่าความสุขนั้นค่อยๆเลือนหายไปโดยที่คุณไม่ทันสังเกตช่วงเวลาที่เราเคยผ่อนคลายความเครียดด้วยสิ่งง่ายๆกลับเริ่มสร้างความรู้สึกกังวล หรือไม่สบายใจ โดยไม่ทราบสาเหตุในวัยที่ร่างกายและความคิดเปลี่ยนแปลงไปสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้ชายสูงวัยจำนวนมาก แต่หลายคนไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับใคร เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แทบไม่มีใคร และเข้าใจ ดิฉันชื่อแพทย์หญิงหิงทีมดาสัน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพศชาย และระบบทางเดินปัสสาวะ ที่มีประสบการณ์ยาวนานดิฉันได้พบผู้ชายวัย หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวนมากที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ โดยไม่รู้ตัวบางครั้งสิ่งที่เคยสร้างความพึงพอใจเมื่อหนุ่มกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่สมบูรณ์ หรือขาดความเชื่อมโยงกับตัวเอง และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการเข้าใจและปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยให้คุณกลับมารู้สึกใกล้ชิดกับร่างกายและหัวใจของตัวเองอีกครั้ง เมื่อก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไปหลายครั้ง ผู้ชายจำนวนมากไม่ทันสังเกตว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในกับดักของพฤติกรรมบางอย่างที่เคยเป็นประโยชน์ในวัยหนุ่มแต่กลับเริ่มส่งผลเสียต่อร่างกายและความสุขทางเพศ โดยไม่รู้ตัวสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับร่างกาย และเต็มไปด้วยความพึงพอใจกลับค่อยๆสูญเสียความหมาย และอาจสร้างความอึดอัดหรือหงุดหงิดโดยไม่ทราบสาเหตุพฤติกรรมเหล่านี้อาจรวมถึงความรีบร้อนในการกระตุ้นตัวเอง การยึดติดกับเทคนิคเดิมๆ หรือแม้กระทั่งการละเลยการดูแลร่างกายอย่างครบถ้วน ผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จำกัดเพียงร่างกายแต่ยังสะท้อนถึงอารมณ์และจิตใจทำให้เกิดความรู้สึกว่างเปล่าความไม่พึงพอใจ หรือแม้แต่ความสงสัยในความเป็นชายของตนเองสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความมั่นใจและความสุขกลับกลายเป็นสิ่งที่จำกัดประสบการณ์และลดคุณภาพชีวิตทางเพศการตระหนักถึงข้อผิดพลาดเหล่านี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญ เพื่อให้สามารถปรับตัวและค้นพบวิธีฟื้นคืนความเชื่อมโยงกับร่างกายและจิตใจอีกครั้ง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เคยสร้างความสุขให้กับตัวเองในวัยหนุ่มนั้นอาจกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ความสุขทางเพศลดลง สิ่งต่อไปที่สำคัญคือการเรียนรู้วิธีปรับตัวและสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เหมาะสมกับร่างกายและจิตใจในวัยสูงอายุการเริ่มต้นจากการปรับจังหวะเป็นสิ่งสำคัญหลายคนมักรีบร้อนและโฟกัสเพียงจุดสุดยอดเหมือนกับที่เคยทำในอดีตแต่ในวัย หกสิบ ขึ้นไปร่างกายและประสาทสัมผัสมีการเปลี่ยนแปลงการชะลอความเร็วลงการให้เวลาแก่ตัวเองในการสำรวจความรู้สึกและใส่ใจในทุกสัมผัสจะช่วยให้ระบบประสาทตื่นตัวยา งอเต็มที่ทำให้คุณสามารถสัมผัสความสุขได้ลึก และมีความหมายมากขึ้น การทดลองรูปแบบใหม่ก็เป็นอีกก้าวสำคัญลองเปลี่ยนมือที่ใช้ปรับแรงกด หรือท่าทางลองเคลื่อนไหวในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือแม้แต่ใช้เทคนิคใหม่ๆ ที่ปลอดภัยสำหรับวัยของคุณการเปิดใจยอมรับความหลากหลายของประสบการณ์จะช่วยให้คุณไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆที่อาจทำให้ร่างกาย และจิตใจรู้สึกจำกัดการเรียนรู้ ที่จะสำรวจร่างกายด้วยท่าทาง และวิธีการ ใหม่ๆ ไม่ใช่เรื่องของความแปลกใหม่ เพียงผิวเผินแต่คือการขยายขอบเขตของความรู้สึกทำให้ความสุขทางเพศกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นอกจากนี้การใช้เครื่องมือหรือผลิตภัณฑ์ช่วยเหลืออย่างเหมาะสมก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากตัวอย่างเช่น การใช้สารหล่อลื่นไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย แต่เป็นวิธีที่จะลดแรงต้าน และช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นทำให้ประสบการณ์ที่เคยลำบากกลับกลายเป็นนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความสุขการเปรียบเทียบง่ายๆ คือเหมือนกับการใส่แว่นตาเพื่อมองเห็นชัดขึ้น หรือใส่รองเท้าที่รองรับข้อเข่าเพื่อเดินได้สะดวกขึ้นการยอมรับ และใช้เครื่องมือเหล่านี้ คือการดูแลตัวเองด้วยความเข้าใจและความเคารพต่อร่างกาย การเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับจิตใจก็เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความสุขการหายใจลึกๆใส่ใจในสัมผัสทุกครั้ง การให้ความสนใจต่อจังหวะของร่างกายและความรู้สึกปัจจุบันจะช่วยให้คุณอยู่กับตัวเองได้อย่างเต็มที่การโฟกัสไปที่ประสบการณ์แต่ละวินาที ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายตื่นตัวแต่ยังช่วยให้จิตใจสงบ และเข้าถึงความสุขอย่างแท้จริงความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดสุดยอดเพียงอย่างเดียว แต่คือการเดินทางของร่างกาย และจิตใจตลอดเส้นทางนี้การสัมผัสด้วยความอ่อนโยน และใส่ใจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวา และมีคุณค่า บางครั้งสิ่งเล็กๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลการปรับจังหวะให้ช้าลงการสำรวจร่างกายด้วยวิธีใหม่ หรือการเปิดใจยอมรับเครื่องมือช่วยเหลือล้วนเป็นก้าวเล็กๆ แต่ทรงพลังการเรียนรู้ ที่จะรับรู้ความรู้สึก และตอบสนองต่อมันด้วยความเคารพทำให้คุณกลับมารู้สึกใกล้ชิดกับตัวเองอีกครั้งแม้ในวัยที่หลายคนคิดว่า ความสุขทางเพศคงเลือนหายไปการทำเช่นนี้ไม่ได้เป็นการย้อนวัยแต่เป็นการปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างเข้าใจและอ่อนโยน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ความสำคัญกับประสบการณ์ทั้งหมด ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ปลายทางการชะลอความเร็วการใส่ใจสัมผัสการใช้เครื่องมือช่วยเหลือ และการเปิดใจสำรวจความรู้สึกของตัวเองล้วนช่วยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างร่างกาย และจิตใจทำให้คุณสามารถกลับมาสัมผัสความสุขได้อย่างลึกซึ้ง และยาวนานการปรับตัวแบบนี้ยังช่วยลดความตึงเครียดทำให้จิตใจสงบขึ้นอารมณ์ดีขึ้น และแม้กระทั่งช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเริ่มเรียนรู้วิธีปรับจังหวะปรับวิธีการ และเปิดใจยอมรับความช่วยเหลือคุณจะค้นพบว่า ความสุขทางเพศในวัยสูงอายุไม่ได้ลดลงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นความลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้นการกลับมาสัมผัสความรู้สึกด้วยความใส่ใจทำให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับร่างกาย และจิตใจอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงการปลดปล่อยทางร่างกาย แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองอย่างแท้จริง การฝึกฝนและทดลองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ และควบคุมสุขภาพทางเพศของตัวเองได้ความสุขความพึงพอใจ และความใกล้ชิดกับร่างกายจะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยแต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจความใส่ใจ และความเคารพต่อร่างกาย และจิตใจของตัวคุณเองการเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆวันนี้ จะทำให้คุณค้นพบความสุขและความพึงพอใจในแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะกลับมาได้อีกครั้ง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะชะลอความเร็วเปิดใจสำรวจ และใช้เครื่องมือช่วยเหลืออย่างเหมาะสมประสบการณ์ทางเพศจะกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความหมายการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจ และร่างกายจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกการสัมผัสการเคลื่อนไหว และทุกวินาทีของความใส่ใจจะทำให้คุณรู้สึกมีค่ามีชีวิตชีวา และสามารถเพลิดเพลินกับความสุขที่แท้จริงของตัวเองแม้ในวัยที่หลายคนคิดว่าความสุขเหล่านี้คงสูญหายไปแล้ว เมื่อเราเริ่มเข้าใจร่างกายของตัวเอง และปรับวิธีการให้เหมาะสมกับวัยการดูแลตัวเอง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของร่างกายอีกต่อไปแต่กลายเป็นการกระทำที่เต็มไปด้วยความใส่ใจความเคารพ และการรักตัวเองอย่างแท้จริงหลายคนอาจเคยคิดว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องปิดบังเป็นเรื่องน่าอาย หรือเพียงเพื่อปลดปล่อยความต้องการทางกายเท่านั้น แต่ในวัยสูงอายุการให้ความสำคัญต่อการดูแลตัว เองในรูปแบบนี้คือการสื่อสารกับร่างกาย และจิตใจของตัวเองอย่างมีสติเป็นการคืนความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเอง หลังจากที่หลายสิบปีเรามุ่งมั่นดูแลคนอื่นทำงานหนักและรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคม การปรับมุมมองนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองการดูแลตัวเอง แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองทั้งหมดการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองกลายเป็นการกระทำที่มีเกียรติเป็นช่วงเวลาที่ให้รางวัลแก่ร่างกายและจิตใจเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถใส่ใจ และเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง การมองสิ่งนี้ด้วยความเคารพช่วยให้เราเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในที่อาจถูกละเลยมานานหลายปีหลายครั้งที่ผู้ชายสูงวัยรู้สึกว่าความไวต่อความรู้สึกลดลงหรือประสบการณ์ทางเพศไม่เต็มที่การเปิดใจให้กับการดูแลตัวเองอย่างมีสติและใส่ใจจะช่วยฟี นอฟูความมั่นใจและพลังชีวิตภายใน อีกหนึ่งก้าวสำคัญคือการยอมรับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงตามวัยความแก่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ หรือการสูญเสียความเป็นชายแต่คือสัญญาณของการเติบโตและความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในตัวเองการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอาจรวมถึงพลังงานที่ลดลงความไวต่อความรู้สึกที่อาจช้าลงหรือความยืดหยุ่นของร่างกายที่น้อยลงแต่แทนที่จะต่อสู้กับความจริงเหล่านี้การยอมรับและโอบรับร่างกายของเราด้วยความรักและความเคารพจะทำให้เรากลับมามีความสุขอย่างแท้จริงการมองร่างกายด้วยความเข้าใจชื่นชมในสิ่งที่ยังทำได้และปรับตัวเพื่อความสะดวกสบ หายและความพึงพอใจในปัจจุบันจะช่วยให้เราไม่รู้สึกขาดหรือสูญเสียสิ่งใดแต่กลับเติมเต็มความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจ ผลกระทบเชิงบวกทางอารมณ์จากการเปิดใจ และดูแลตัวเองนั้นมหาศาลการให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองจะช่วยฟื้นฟูความมั่นใจและความภาคภูมิใจการรับรู้ว่าคุณยังมีคุณค่าและควรได้รับความสุขเป็นสิ่งสำคัญการกลับมารู้สึกถึงความพอใจและความใกล้ชิดกับตัวเองช่วยเติมเต็มช่องว่างที่หลายคนมองข้ามทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา และมีพลังอีกครั้งการเรียนรู้ที่จะให้ความสนใจกับความรู้สึกภายในและตอบสนองต่อมันด้วยความเคารพเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ระหว่างจิตใจและร่างกาย สิ่งสำคัญอีกประการคือการมองภาพรวมในระยะยาวการเติบโตและการค้นพบตัวเองไม่จำกัดด้วยวัยทุกช่วงชีวิตมีโอกาสที่จะเรียนรู้เข้าใจและพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวเองใหม่การกลับมาสำรวจความรู้สึกความต้องการและความสุขภายในแม้ในวัยสูงอายุคือโอกาสทองที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองหลายครั้งผู้ชายสูงวัยพบว่าความสุขและความใกล้ชิดที่คิดว่าหายไปกลับคืนมาอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเรายอมเปิดใจ และให้เวลาในการสำรวจ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบแต่ยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองในทุกสถานการณ์การรักและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงคือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวเองได้อย่างเต็มที่ความสัมพันธ์ภายนอกก็จะอบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้น เพราะเรารู้วิธีเคารพความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง นอกจากนี้การเรียนรู้ที่จะมองตัวเองด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจจะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเชื่อเก่าหรือความคาดหวังที่เคยจำกัดตัวเราสิ่งที่เคยทำให้รู้สึกผิดหรืออับอายกลับกลายเป็นโอกาสที่จะเติบโตอย่างมีสติและความเข้าใจการสำรวจร่างกายและความรู้สึกอย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องของความแปลกใหม่หรือความสนุกชั่วคราวแต่เป็นการสร้างความสมดุลและความพึงพอใจในชีวิตอย่างยั่งยืน เมื่อเรายอมรับตัวเองในแบบที่เป็นและเชื่อมต่อกับร่างกาย และจิตใจอย่างใส่ใจการดูแลตัวเอง จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีคุณค่าทุกการสัมผัสทุกความใส่ใจ และทุกช่วงเวลาที่เราให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่ฟื้นฟูความมั่นใจ และพลังชีวิตแต่ยังสร้างความเข้าใจลึกซึ้งในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน สุดท้ายการตระหนักว่าความสุขและความพึงพอใจไม่จำกัดด้วยวัยเป็นการเปิดประตูสู่การเติบโต และการค้นพบตัวเองอีกครั้ง ช่วงชีวิตนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เราสัมผัสความลึกซึ้งของชีวิตมากที่สุดเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้การรัก และเคารพตัวเองอย่างแท้จริง การให้ความสำคัญกับตัวเองการเชื่อมต่อกับความรู้สึก ภายในและการยอมรับความเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณค้นพบความสุขที่แท้จริงมีชีวิตชีวา และมั่นใจในทุกก้าวของชีวิต เมื่อเรายอมรับตัวเองด้วยความอ่อนโยนเปิดใจสำรวจความรู้สึก และเชื่อมต่อกับร่างกายการดูแลตัวเอง จะไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังหรืออับอาย แต่เป็นการให้เกียรติและรักตัวเองอย่างแท้จริงการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างจิตใจร่างกาย และหัวใจจะทำให้ทุกช่วงเวลาของชีวิตเต็มไปด้วยความหมายความสุขและความพึงพอใจที่ยั่งยืน ตลอดการเดินทางครั้งนี้เราได้สำรวจข้อผิดพลาดที่ผู้ชายหลายคนอาจเผลอทำโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่การยึดติดกับวิธีเดิมๆการรีบร้อนการละเลยการดูแลตัวเองไปจนถึงการไม่เปิดใจยอมรับเครื่องมือช่วยเหลือทุกข้อผิดพลาดเหล่านี้ แม้จะดูเล็กน้อย แต่สามารถส่งผลต่อความสุขความมั่นใจ และพลังชีวิตของคุณได้อย่างมาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เรียนรู้ว่าการปรับเพียงเล็กน้อยการใส่ใจในสัมผัสการชะลอจังหวะ และการเปิดใจสำรวจร่างกาย และความรู้สึกสามารถเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ และนำความสุขกลับคืนมาอย่างลึกซึ้ง นี่คือช่วงเวลาที่คุณสามารถคืนความมั่นใจทางเพศ และความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่เพื่อตอบสนองใคร แต่เพื่อให้คุณได้รู้สึกถึงชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงการให้เวลาและความใส่ใจต่อความสุขของตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องเห็นแก่ตัวแต่คือการเคารพและรักตัวเองอย่างแท้จริงเป็นการสร้างความเชื่อมต่อระหว่างจิตใจร่างกายและหัวใจที่คุณอาจลืมไปนาน อย่าลืมว่าคุณไม่เคยแก่เกินไปสำหรับการเติบโตการค้นพบหรือการสัมผัสความสุขใหม่ๆ เปิดใจให้ตัวเองเรียนรู้รับความเปลี่ยนแปลง และปล่อยให้ความสุขเข้ามาในชีวิตอย่างเต็มที่ให้ทุกสัมผัสทุกช่วงเวลา และทุกการดูแลตัวเองกลายเป็นหลักฐานของความมั่นใจ และความสุขที่ยั่งยืน ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มก้าวเดินกับชีวิตในแบบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความพึงพอใจอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับแรงบันดาลใจ และเคล็ดลับดีๆในการฟื้นฟูความสุขความมั่นใจ และความใกล้ชิดกับตัวเองในทุกช่วงวัยของชีวิต ในช่วงเวลาที่เราได้เดินทางร่วมกันผ่านข้อผิดพลาดทั้งเจ็ดข้อที่ผู้ชายหลายคนมองข้ามไม่ว่าจะเป็นการยึดติดกับเทคนิคเก่าการรีบร้อนการละเลยการดูแลร่างกายหรือการไม่เปิดใจยอมรับเครื่องมือช่วยเหลือเราได้เห็นแล้วว่าทุกข้อผิดพลาดนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กแต่กลับเป็นสิ่งที่ค่อยๆบ่อนทำลายความสุขความมั่นใจและพลังชีวิตของเราไปทีละน้อยการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเช่นการชะลอจังหวะการสำรวจความรู้สึกด้วยสติการใช้สารหล่อลื่นหรือเครื่องมือช่วยเหลืออย่างเหมาะสมล้วนสามารถคืนความสุขและความใกล้ชิดกับตะ หัวเองกลับมาได้อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดใจให้กับตัวเองและความต้องการของร่างกายโดยไม่รู้สึกผิดหรืออายการให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่คือการฟื้นฟูพลังชีวิตและความมั่นใจการเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนและมีสติจะช่วยให้คุณกลับมาเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในรู้สึกมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความมั่นใจอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณยังไม่สิ้นสุดเปิดใจให้กับความสุขดูแลตัวเองอย่างใส่ใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจทุกช่วงเวลาของชีวิตสามารถเต็มไปด้วยความหมายความสุขและความพึงพอใจคุณมีสิทธิ์ที่จะค้นพบตัวเองเติบโตและเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ หากคุณต้องการแรงบันดาลใจ และเคล็ดลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลตัวเองสุขภาพ และความสุขในชีวิตผู้ชายสูงวัยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและเต็มไปด้วยความสุข